หลวงพ่อกวยชุตินทโร กับอาถรรพ์ตำราครูแรง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโร ท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ ทั้งเรื่องจริยวัตรอันงดงาม เป็นผู้มีเมตตาต่อลูกศิษย์ เรื่องบุญบารมีพลังจิต และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องวิชาคาถาอาคม ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีวิชาคาถาอาคมมากมายก็มาจาก ท่านมีตำราโบราณที่ไม่เคยมีใครได้อ่าน หรืออาจจะเป็นตำราที่ไม่มีใครกล้าอ่าน เพราะนั่นคือตำราครูแรงนั่นเอง ย้อนกลับไปในวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2477 ขณะนั้นหลวงพ่อกวยอายุ 29 ปี 10 พรรษา ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองแขม ตำบลดงคอน อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท ได้มีเพื่อนภิกษุชื่อแจ่มไปพบตำราสมุดข่อยวางอยู่ในโพรงไม้ แต่ไม่มีใครกล้าเอาออกมา เพราะตำรานี้มีอาถรรพ์รุนแรง ลือกันว่าใครที่นำตำราชุดนี้ไปเก็บในบ้าน หรือนำไปเป็นของตนเอง จะต้องเจอกับอาถรรพ์ เกิดเหตุวิบัติ เจ็บไข้ได้ป่วย จนถึงขั้นล้มตาย ชิบหายตายโหงทั้งโคตร ที่เป็นเช่นนี้ก็เชื่อว่าตำรานี้มีเทพเทวดาคอยรักษาคุ้มครองอยู่ ไม่ให้คนชั่วนำไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งก็พอจะอนุมานได้ว่าวิชาในตำรานี้คงต้องเข้มขลังมากจริงๆ จนถึงขั้นที่โพรงไม้ที่เก็บตำรานี้มีรอยดอกไม้ธูปเทียนจากการกราบไหว้ของคนแถวนั้นเลยทีเดียว หลวงพ่อกวยเห็นดังนั้นจึงอยากจะนำตำราศักดิ์สิทธิ์นี้ไปเก็บในที่ที่เหมาะสม ท่านจึงจุดธูปอธิษฐานว่า ถ้าจะให้ข้าพเจ้าเอาตำรานี้ไปเก็บรักษาไว้ ขอให้ธูปที่จุดนี้ให้ไหม้ให้หมดดอก แต่ทว่าธูปที่จุดครั้งนั้นกลับไหม้ไม่หมดทั้งดอก หลวงพ่อกวยจึงลองตั้งจิตอธิษฐานใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้อธิษฐานเพิ่มเติมด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ว่า ถ้าหากว่าท่านจะให้ตำรานี้ให้ข้าพเจ้าเอาไปเก็บรักษาไว้ ข้าพเจ้าจะนำเอาตำรานี้ไปทำประโยชน์แก่วัด และช่วยเหลือประชาชนและผู้เดือดร้อน แล้วหลวงพ่อก็จุดธูปขึ้นอีกครั้ง ปรากฏว่าคราวนี้ธูปไหม้หมดถึง3 ดอก หลวงพ่อกวยจึงมั่นใจว่าเป็นเพราะเทวดาที่คอยคุ้มครองตำรา ต้องการให้ใช้วิชาให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้คน ท่านจึงกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของตำรา และนำตำรานั้นมาศึกษาเพื่อช่วยเหลือผู้คนต่อไป จากเรื่องนี้จึงพอจะเชื่อได้ว่าจิตใจอันหนักแน่นบวกกับบุญบารมีของหลวงพ่อกวยที่อยากจะนำตำรามาช่วยเหลือผู้คน คงทำให้เทวดาที่คุ้มครองตำรายอมรับ และอนุญาตให้เฉพาะหลวงพ่อกวยเท่านั้นที่ศึกษาตำราเล่มนี้ได้ และก็ดังที่ปรากฏในภายหลังว่า หลวงพ่อกวยได้ใช้วิชาอาคมที่ตนได้ร่ำเรียนมาทั้งหลาย ทั้งยันต์ทั้งคาถามาช่วยเหลือศิษย์จนชื่อเสียงของท่านขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ และในปัจจุบันหลวงพ่อกวยก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศนั่นเอง กราบบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโร อนุโมทนาสาธุ
ป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่ว อนันตา